สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวรักพระชอบพระส่องพระกันนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูพระหล่อโบราณนะครับ เป็นองค์นี้นะครับ ท่านไหนที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ ไปชมกันเลยครับ พระหล่อโบราณนะครับ น่าจะเป็นพระกริ่งหล่อโบราณนะครับ พี่ๆเพื่อนๆลองชมกันดูครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นวัดไหนนะครับ เอามาให้เพื่อนๆชมพี่ๆเพื่อนๆชมก็เป็นพระของบรรพบุรุษตกทอดมานะครับ ก็เลยมาให้ชมกันนะครับ น่าจะเป็นพระกริ่งนะครับ พระกริ่งหล่อโบราณนะครับ พระหล่อโบราณ น่าจะเก่าแก่พอสมควรนะครับ พี่น้องครับ ก็ไม่กล้าการันตีว่าจะเป็นแท้หรือไม่แท้อะไรยังไงนะครับ พี่น้อง ฐานก็จะเป็นฐาน2ชั้นนะครับ แล้วก็มีขอบ แล้วก็ตรงแขนนะครับ ตรงหน้าอกนะครับ แขนข้างซ้ายนะครับ วางบนตักนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ พี่น้องครับ ลองชมกันดูเพื่อเป็นแนวทางความรู้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ พี่น้องครับ ฐาน2ชั้นนะครับ มีขอบนะครับ แขนข้างหนึ่งวางบนเข่าแล้วก็วางบนตักนะครับ ตรงหัวตรงเศียรท่านนะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะเป็นวัดไหนนะครับ รู้แต่ว่าพระหล่อน่าจะเป็นพระกริ่งหล่อโบราณนะครับ พี่น้องครับ ชมเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อเป็นแนวทางกันนะครับ พี่น้อง ท่านใดรู้เกี่ยวกับพระหล่อโบราณ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ พี่น้องแลกเปลี่ยนความรู้แนวทางกันครับ ดูแล้วก็น่าจะเก่าแก่พอสมควรนะครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับ ชมความสวยงามขององค์ท่านดูนะครับ พี่น้อง นี่เป็นด้านหลังนะครับ เป็นฐาน2ชั้นแล้วก็มีขอบ ตรงเศียรข้างบนหัวข้างบนศีรษะนะครับ พี่น้องลองชมกันดูนะครับ นี่ก็จะเป็นข้างๆอีกฝั่งนะครับ ฝั่งทางซ้ายนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวไปดูองค์ท่านรอบๆอีกรอบนะครับ พี่น้องครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านข้างข้างขวานะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับขององค์ท่านนะครับ ลืมให้พี่น้องชมด้านล่างนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านล่างขององค์ท่านนะครับ นี่ครับข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนรอยตัดนะครับ รอยตัดก็ยังเห็นเป็นรอยอยู่นะครับ พี่น้องครับ ข้างล่างนะครับ ดูภาพรวมๆก็สวยงามพอสมควรนะครับ พี่น้องครับ กับองค์พระหล่อโบราณนะครับ พระกริ่งหล่อโบราณนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปกับพระกริ่งหล่อโบราณองค์นี้นะครับ พี่น้อง วาจาไหนไม่สุภาพไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ